ชาวลัคนาพิจิก ถ้าอยากถูกหวยวันที่16งวดที่จะถึงนี้ ให้ไปขอปู่ท้าวเวสสุวรรณโน และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ อะไรที่ติดขัดขอให้ราบรื่น ขอความเมตตา ขอบารมีจากปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ให้ลูกมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ มีเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนจะเมตตาให้กับชาวลัคนาพิจิก เลขที่เด่นของชาวลัคนาพิจิกคือเลข5จะเด่นมาก เลขรองคือเลข4ลองเอา2เลขนี้ไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ หลังจากถูกหวยแล้วแนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เพื่อให้ผ่านเคราะห์ผ่านปัญหาอุปสรรค และขอให้ชาวลัคนาพิจิกทุกท่าน โชคดีครับ